สบายด
สบาย
ี
โดย สวัสดีเอื้อยแหละ
โดย
<laughs> สบายดีคือเก่า
สวัสดีคือเก่า
สบายดีคือเก่า
คือบ่ได้มาหาเพิ่นก็โดนแล้วเนาะ
แม่น เพราะว่าหมู่
มาเทื่อใดนี่บ่แม่นว่าปิดใจหรือว่าแนวใดเดะ
บ่แม่นมีเวลาเนาะ
ค่าหลาย
ลูกค้าบ่ว่าง <laughs> ลูกค้าหลาย
<laughs> เพิ่นก็ทางเอื้อยเพิ่นก็มีลูกค้าหลายเนาะ เมื่อวานนี้ก็แวะจอบๆเบิ่งอยู่แต่ก็เห็น <laughs>
เออ เออลูกค้าค่ำได้ว่า
โดย
หากมีมื้อนี้แหละว่างแน่
เมื่อวานนี้ก็มาแวะเบิ่งว่าโอ้เห็นลูกค้าเพิ่นหลายแกว่าเพิ่นคือสิมีว่างเนาะ
เออ
หาก็ได้เซาเมื่อยบ่มื้อนี้ก็
แม่ โอ้ยได้เช้าโดนอยู่มื้อนี้หาว่าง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 มื้อนี้หาได้เงินเท่าใดแสนปลายหนึ่ง
โอ้
เพราะว่าปีใหม่ก็เยอะมาฮอดแล้วเนาะงานดองก็หลายเขาก็เจ้าก็มา
พอได้ลงตลาด แม่น กับพังเบิ่งวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ลูกค้านัด
อืม
แม่นเลย วันเสาร์วันอาทิตย์นี่อาจจะมีงานเดะ
แม่นแม่น
เพราะว่าพี่เลยก็เตรียมเนาะ
เขาก็นัดได้ แม่นเขาเฮ็ดสี เฮ็ดสีพวกยืด
อืม ยืดนำ FC นำมันบ่สระพร้อมเนาะคนเดียวเพิ่นก็มีไว้เลย <laughs> ทั้งสระทั้งรีด
ก็ไหวอยู่ก็
คะแนนมีลูกค้าเพิ่นว่า
แม่นคะแนนมีลูกค้า ก็ส่วนหลายก็ลูกค้าประจำเราหั้นแหละ
แต่ก็เพิ่นก็ท่าได้เนาะท่าลูกค้าประจำเรา
บางคนก็นัดล่วงหน้าเนาะ
แม่นโทรมาก่อนว่างบ่
โดย
1 ชั่วโมงว่างเออ1 ชั่วโมงเขาจั่งมาเพราะว่าเราต้องตรงเลยเนาะ
แม่น
คันค่ายืดผมก็อีก3 ชั่วโมงจั่งมาเด้อ
โอ้
แต่ส่วนหลายแล้วเอื้อยสิบ่นัดแบบนั้นเอื้อยคันเอื้อยว่างเอื้อยสิเว้าว่าตอนนี้อะช่างว่างตอนนี้
แล้วก็
บาง
โอ้
ต้องมาเนาะ
เทื่อคันแม่นคันเรานัดว่า อันเออเอื้อยว่างได้ผัดมาผัดพอดีพอดีเราว่างผัดลูกค้ามาผัดจักเราสิปฏิเสธแนวใดหั้นนะ
แม่นแหละเนาะ
อืม
เอาตอนว่าเวลาว่างแล้วเนาะเอา
แม่น ว่างแล้วเว้าตอนนี้น่ะว่าง <laughs>
<laughs> คันมาทันว่าแหล้วเนาะ
คันว่า อ้าวเนาะเราก็เราเว้าตรงเด้เนาะตอนนี้อะ
แม่น
เขาสิว่าโอ๊ยจักไสว่าว่างผัดว่าจักสิปฏิเสธอะไรเพิ่นว่า
อื้อหือ
เป็นแนวใดเรื่อง การคุยการโอ้การลม
ฮะหายเบิดเลยได้ <laughs>
<laughs> หายๆหมดแล้วเนาะ
หายเบิดแล้วโอ๊ยสงสัยเขาไปหาสาวโสดคนใหม่ๆ
อืมเพราะว่าสาวโสดหลายเนาะช่วงนี้
สาวโสดหลายแม่น
เฮ็ดคือรู้อีกเลยนะ
เซิร์ฟเบิ่งเขาไปหาสาวโสดใหม่ๆก็อย่าเขาเลยเนาะเราก็
<laughs> อืม
เวียกงานเราเราก็เฮ็ดเนาะเรามีหน้าที่หยังเราก็เฮ็ด
โดย ก็เปิดใจไปนี่แหละเนาะ
เออเปิดไปเรื่อยๆ
<laughs> จนเท่าที่ว่า
<laughs> จนมีคนกล้าว่า ปิดใจข้อยสิรับเจ้าทุกอย่างนี่เออจั่งปิด
โอ้
แต่อันนี้ก็ปล่อยให้เพิ่นไปหาคนใหม่ก่อนเนาะ
เออไปให้ไปเลือกซะก่อนเนาะเลือกสิเป็นหยังเนาะคนเรามีสิทธิ์เลือกแหละ
<chuckles>
แม่น
ต่างคนต่างโสดมีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ลมบ่เป็นหยังลมโลดเลือกโลด
แม่น
โอ้บ่ได้ซีเรียสบ่
อืม อืม
ย้านว่า
ถ้าเพิ่นเลิกเมื่อยก่อนเนาะจั่งแม่นของเรา
บ่ซีเรียสไผใด
อืมแม่นแหละ
เพราะว่าเราสิไปซีเรียสหยังสิทธิ์ของไผของมัน
เพราะเราห้ามคนไม่ได้เนาะเพราะว่าคนก็หลายหั้นนะผู้สาวก็
แม่น เปรียบเทียบว่าคือเราลงตลาดเนาะเลือกผักน่ะผักนี่งามก็อย่าขี้ร้ายก็ข้อยมักนี่
มักหม้องนี้เนาะ
เออข้อยมักหม้องนี้ข้อยก็ซื้อหม้องนี้เออ
<chuckles>
ที่ผ่านมาข้อยซื้อเจ้าเออตามหลังข้อยมาเห็นผู้นี้แล้วข้อย
เพิ่นถูกซะเนาะ
มักเลยตัวนี้ข้อยเปลี่ยนใจก็บ่เป็นหยังเราก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
โอ้
โดย
เพิ่นคิดแนวนั้นเด้ทุกคนเลย
เออคิดแนวนั้นแหละสบายใจเราบ่คิดหยังหลายคนเราใหญ่แล้ว
โดย
เออ ชีวิตคนเราใหญ่แล้วบ่แม่นว่าบ่มักบ่ฮักเนาะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาคนเรา
ให้
<chuckles>
โดย
คนเราคัน
แม่นแล้ว
ตัดสินใจไปแล้วเอากันไปแล้วมันก็ต้องอยู่กันทั้งชีวิต
โดยแม่นแหละ
บ่แม่นเราเอามื้อนี้ปะมื้ออื่น
มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
แม่นเราเฒ่าแล้วเดะเราบ่แม่นคือเด็กน้อยเนาะ
โดย
บ่มักบ่ฮักข้อยปะข้อยก็เอาใหม่บ่เราเฒ่าแล้วเราต้องเลือก
อืม
ต้องเบิ่งต้องศึกษาก่อน
ถ้าว่าเด็กน้อยยังว่าปะแล้วไปหาผู้ใหม่เนาะ <chuckles>
เอาได้เดะเราคันเราเอาอีกบาดนี้นี่เราปะนี่บ่มีผู้เอาเราเดะบัดนี้น่ะ
<chuckles>
<laughs> บ่มีผู้เอาเดะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้ดีซะก่อน
ย้านเฒ่าบ่
ย้านเฒ่าบ่
<laughs> โอ๊ยเฒ่าแล้ว
เนาะ
หนึ่งมาเฒ่าสองมาหลายคนเขาก็บ่อยากได้อีกไดบัดนี้
เพิ่นจำมาเพิ่นว่าหาผู้อันนั้นเราแน่เนาะ
แม่นต้องหาผู้ที่ว่าเราอยู่กันไปแล้วเรามั่นคงว่าซั่นซะ
เบิ่งแยงเราได้เนาะ แม่นหาที่คนที่เบิ่งแยงเว้าแล้วก็เสาหลักเนาะ
อืม แม่ นๆๆถึงว่าบ่ร่ำบ่รวยบ่หยังก็อย่าแต่ว่า มันคุยกันไปแล้วศึกษากันไปแล้ว มันได้หั้นนะว่าซั่นซะ
มันเข้ากันเลยเนาะ
ไผก็บ่กล้ามาปิดใจ
บ่กล้าเอา
หาย
<laughs>
<laughs> ซ้ำบ่นำหายไปซ้ำบัดนี้
อา
หายอีกก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ ให้เวลาเพิ่นได้อั่นคุยหลายคนลองเบิ่ง
แม่นๆๆศึกษาไปหลายคนโอ้ลมลองเบิ่งเพราะว่าสาวๆเปิดใจก็หลาย
เพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้ <chuckles> เนาะแม่นแหละ
บางคนน่ะไปบางเทื่อเขาก็ไปลมผู้ใหม่ถูกใจผู้ใหม่ก็บ่เป็นหยังเนาะสิเป็นหยัง
โดย
ชีวิตคนเรามันมีสิทธิ์เลือก
อืม
โดยแม่นแหละเนาะ
เพราะว่าเงินก็เงินในถุงเขาเขาก็เป็นคนหาเลาะซื้อเอง <laughs> บ่แม่นเขาสิมาเอาเงินเราไปเลาะซื้อแม่นล่ะวะ
เนาะ ถ้าเพิ่น
แม่น
เออ
ซื้อพอก่อนเนาะจั่งมา <chuckles>
แม่น
ว่าแล้วคันเราก็ซั้นสิคุยกับเพิ่นคนเดียวก็มันก็บ่ได้เนาะ
แม
ก็เล่ยต้องแบบว่าเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่าย
น แม่น ต่างคนต่างเปิดโอกาสซึ่งกันและกันเพราะว่าหนึ่งมามันก็บ่ได้โดนเดะในระยะเอื้อยเปิดใจมานี่ก็มีแต่เดือนปลายเองเนาะยังบ่ฮอด
แม่น
แม่น
2เดือนซ้ำ
แม่นเลย
คันถ้าโดนก็ยังว่าอีเนาะ
แม่นถ้าโดนหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่งเป็นการตั๋วต้มหลอกลวงเพิ่นอันนี้มันก็บ่ได้โดนเนาะเราก็สิไป
เดินปลายหนึ่งเนาะ
โอ๊ยเราสิไปตัดสินใจปุบปับมันก็บ่ได้แล้ว เห็นว่าล่ะ
มื้อนั้นคือว่าเห็นคนอิหยังช่อง YouTube มามอบเงินให้
เออ
มีนมจากทางใดมามอบให้บัด
อัน
บ่าวเฒ่าบ่
จักซบบอกเลขเฮาอีกแหละ ฮะ
สัมภาษณ์
หาคู่ใจดีเพิ่นอันจากต่างประเทศแม่นมอบมานำกับลุงใหญ่
สัมภาษณ์
เอามาให้ซื้อรถถีบให้หลาน
โอ
ให้ลูกข่อยหั่นเด้
้
หลานน้อย3คน ก็มื้อ
โอ้ให้ซื้อเบิดให้กูคนเลย
แม่น
โอ
ก็
้
ให้เงิน10,000แล้วเหลืออยู่1,400ก็ซื้อสิ้นดาดให้เขากินแล้วก็พอดีเบิดเงิน10,000 ก็เด็กๆว่าอยากกินสิ้นดาดพร้อมว่ะ
<laughs>
โดยซื้อรถถีบไฟฟ้าบ่หรือถีบ
อืม
บ่รถถีบติปั่นธรรมดานี่
แบบใด
อืม LA เนาะ แม่นแหละ <laughs> รถที่ LA
เออๆๆแม่น อันเด้ๆๆคันหนึ่งก็ของลูกสาว
อืม
เพิ่นขี่
จอดอยู่นี่บ่มา
บ่เพิ่นขี่มาป้าแล้วมื้อวานแล้วเมื่อนำแม่ซื้อเครื่อง
อืม
ถีบเป็นอยู่บ่
เป็นไปโรงเรียนเบิดขี่ไปโรงเรียนผู้ละคันผู้ละคันได้
โอ
อืม
เออ้
แต่ว่า
ฝากมานำลุงใหญ่เพิ่น
รู้จักกันกับเพิ่นอยู่บ่
ก็เพิ่นเห็นในช่องว่าหลานย่างไปโรงร่ำโรงเรียนอิหยังแล้วเพิ่นฝากมาให้
อืม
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 ฝากมาอันนำลุงใหญ่เอามาให้
ๆโดย แต่บ่ได้คุยกันส่วนตัวบ่
ก็ลงอยู่แต่ว่าบ่เป็นแบบประเภทแบบว่าเลาก็ลงคล้ายๆว่าบ่แม่นว่ามักฮักดอกก็เป็นเพื่อนคุยเพื่อนหยังแบบ เห็นหลานน้อยเลาก็ช่วยเหลือหลายคนว่าซั่นซะ
โอ
อื้ม
เออๆบ่แม่นชู้สาวประมาณนั้น
แม่
แบบไปเห็นร้านน้อยย่างไปเลย
เอออยากช่วยเหลือแต่บางมื้อน่ะก็ฝากมาพอดีหาพอดีซื้อเป็น5,000นะ
แบบเนาะแบบอีโตนเนาะ อืม
ใหญ่
เออทั้งร้านทั้งรวมทั้งร้านทั้งลูกบ่ห้าคนบ่
ลูกข้อย
ห้า
บ่เพิ่น
แล้วเราเอิ้นลูกข้อยอะหลาน
เออแล้วห้าขาดบ่ชื่อ
โอ้5,000น่ะจักไทบ้านอิหยัง
เออรวมทั้งเบิด
เออ
แม่นมื้อ
เออ
ในมื้อนั้นเออเพิ่นช่วย
ที่ว่าเพิ่นช่วยเนาะ
อืม
แล้วก็อิหยังแต่เพิ่นลมว่าฝากเงินซื้อเสื้อผ้าให้นักเรียนแหน่บ่
เอา
จักทางใด นางบ่ได้ฝากมาทางนี้
อืม
เพิ่นแบบเพิ่นคนบุญหั้นนะว่าซั่นซะ
เนาะ
เพิ่นเอ็นดูสงสารเนาะ
เออเพิ่นก็ช่วยเหลือมาตลอดทาง
แม่น
ย้านว่าได้ผู้บ่าวเปมาแต่ไสเด้
อืม
ใกล้แล้วว่าใกล้แล้ว
มาเปย์โลดนะมาสิปิดใจโลด
เนาะ <laughs> ถ้าได้คนมาเป็นนี่ปิดใจเลยแม่นบ่เนี่ย <laughs>
ปิดโลด บ่มีไผกล้าเดะเปย์คนเฒ่าคือเอื้อยนั่นสาวๆเปิดใจเยอะแยะเขาก็เปย์ผู้สาวหมดเลยเนาะ
โอ้
ภาระหลายอยู่บ่มีไผมาเปย์ดอก
แนวว่าสิว่าแนวใดน้อเพิ่นตั้งไว้สูงเด้
เออ
แต่บัดนี้
ตั้งไว้
เขาย้าน
บ่ ยังบ่มีไผกล้า
ก็ย่าน
เขา
มาปิด
แม่นบ่
ย้าน
จักก็มีอยู่บ่จักคนจับจองเนาะ
ตั้ง ตั้งไว้สูงเขาย้าน
บางทีก็แบบว่าจอบอยู่ บางทีก็แบบรอเป็นคนสุดท้ายก็มี
โอ้ย
เพราะว่าเบิ่งก่อนบางทีแบบว่ามีคู่แข่งมาปิดใจ
อืม
ประมาณนี้นะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มี <laughs> ลดลงมาบ่ได้บ่
ฮะ
แบบว่า ตามที่เราตั้งไว้ กลางๆได้บ่
ผ่ากลางๆนี่ยันแลม <chuckles>
โอ้อันดินน่ะหน้าทางอะบ่
แต่ว่าบ่ความหมายว่าสมมุติว่าบ่ได้ตามที่เราอยากได้ทุกอย่างแต่ว่าได้ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ได้บ่
เนี่ย โอ้ก็ลมกันก่อนคือเอื้อยเว้าหั้นแหละ
ย้านว่า
เนาะ
เออทุกสิ่งทุกอย่าง
มีแม่นว่าได้ยินอยู่ในคลิปแล้วเพิ่นว่าปบเนาะ <laughs>
แม่นหลายคนก็
คือเอื้อยเว้าว่าต้องศึกษาก่อนเนาะ
ย้านเดะ
เนาะโดย
ต้องศึกษาคือเอื้อยเว้าแหละทุกสิ่งทุกอย่างอะเปรียบเทียบคือคลิปๆก่อนๆจะมาถามค่าดองเนาะ
โดย
เอื้อยก็บ่ได้ให้คำตอบว่าค่าดองเพราะว่าเอื้อยเบิ่งความช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ
โดย
โดย
หนึ่งเบื้องต้นสองมาความช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันมีบางเทื่อบัด เออข้อยนี่ มีอยู่นี่ข้อยเฮ็ดแล้วนี่เออบางเทื่ออ้าวข้อยมีบ่อนซื้อบ่อนอยู่บ่อนเซาบ่อนพักเป็นของตัวเองอะเนาะ
โดย
เออข้อยนี่บ่มีเงินแล้วนี่อยากแต่งเจ้านี่ ก็บ่เป็นหยัง
ขอเพียงแต่เราได้ลมกันก่อนเนาะ
ได้ลมได้ศึกษาแหละเฮาได้ความช่วยเหลือเบื้องต้นและสิ่งที่เฮาได้ให้มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเป็นของตัวเองว่าซั่นซะ
โดย <chuckles>
เออ ถึงว่าสิว่ามันบ่เป็นล้านเป็นหยังก็อย่าแต่ว่า อย่างน้อยเนาะดินนี่มันก็ต่อหนึ่ง 4-5 แสนเนาะบ่อนหมอแหน่ก็บ่อนบ่เหมาะก็3-4
โดย
แสนเออเฮาปลูกตูบอยู่ให้มีบ่อนพักบ่อนเซาเป็นของเราเอง
ก็ ถือว่าโอเค
โดย
เออ
เนาะ
ค่าดองก็บ่เป็นหยังเฮาก็ บ่มีอะเอื้อยยืมให้บ้านเขาก็ได้
<laughs> ขอเพียงแต่ว่าเนาะ
หากเว้าหยอกไป หากลมกันไปเนาะคนเฮา
โดย
เฮาก็
โดย
เพื่อความอยู่ของเฮาเองแหละบ่อนอยู่บ่อนเซาเฮาเองแหละ
โดย
ล้วนแต่เอื้อยกับลูกนี่อยู่ไสก็ได้ บ่ได้ยากแต่ถ้าเฮามีครอบครัวเด้
โดย อันนี้พอได้ยิน <chuckles>
เฮาต้องมีบ่อนอยู่เป็นของตัวเอง
เรา แม่นแหละ
เออ เห็นหลายคนก็โอ้ข้อยอยากมาอยู่กับเจ้าแต่อยู่หม้องใดกับข้อยนั่นข้อยถามนี่ สิมาอยู่เรือนพี่เรือนน้องมันเป็นไปบ่ได้
<laughs>
ถ้าสมมุติว่าแบบเอากันก่อนจั่งเฮ็ดได้บ่
เนาะ
เอากันก่อนจึงเฮ็ดนี่
เว้ามาให้เลย
โอ้ย้านเอื้อยมันบ่เป็นแบบนั้น
เนาะ
ย้านบ่เป็นแบบนั้น
อืม คนเฮาแบบเห็นศีลเห็นผ้าเห็นแพรแล้วมันก็ยากยากหน่อยหนึ่ง
เนาะ
โอ
ทุกอ้ย่างอะบางคนเนาะมันซีมแล้วมันก็ลืมไป
<laughs>
โอ้
เออเอื้อยสิบ่เป็นแบบนั้น
<laughs> โดย
ความคิดของเอื้อยหนึ่งมันก็ไวเกินไปเนาะ
โดย
เออ มันไวเกินไป
แม่นแหละ
เออทุกอย่างมันไวเกินไป คนเฮาก็ต้องมีสิ่งทาบทาม
อืม
อืม บ่แม่นว่าเออเอาก่อนอยู่ก่อน
แม่น
ได้บ่
แบบว่าเอาก่อนแต่งก่อนอยู่นำกันแล้วจั่งสร้างได้บ่ประมาณนี้หั้นแหละ
ก่อนจังว่าจังโอ้
<chuckles>
ก็ลมกันก่อนลมเบิ่งก่อนโพดว่าหั้นเออ แบบความหมายว่าอ้าวข้อยมีอยู่100,000เนาะแต่ว่าความช่วยเหลือเบื้องต้นข้อยก็มาแล้วเนาะสมมุติน่ะลมกันไปแล้วได้หว่าง3-4
แม่น
เดือนบ่ ศึกษาความช่วยเหลือกันมาเรื่อยๆเนาะ แบบว่าอ้าวฮอดบ้านแล้วเนาะถูกแล้วถูกอกถูกใจแล้วข้อยก็หยุดแล้วที่เจ้านี่เจ้าก็หยุดแล้วที่ข้อยนี่ เออปิดใจลมกัน ปิดใจลมกันแล้วเออมาเอาค่าดองเจ้าข้อยมีอยู่100,000เด้อคำบาทหนึ่งเด้อส่ำนั้นส่ำนี้เออบัดแล้วข้อยจั่งค่อยสร้างค่อยสา ก็จั่งว่าจั่งลมเนาะอันนี้มันไวโพด
โ
เอื้อยเปิดใจมานี่หาก็เดือนปลายมาอยู่ก่อนบ่เอื้อยก็ละอายละอายตัวเองขี้ร้าย
จนมันมาอยู่เนาะ
เออละอายตัวเองขี้ร้าย
หลาย หลายคนก็บ่เข้าใจ
แม่
ทั้งสองฝ่ายก็คือแบบว่าทางนี้ก็50ทางนั้นก็50 ทางนั้นก็ถามว่าสิทุ่มแล้วก็ย้านทางนี้
อืม ย้านทางนี้บ่เอาก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ปะทางนี้ถิ้ม ถ้าว่าทางนี้สิเอามาอยู่ก่อนก็ย้านทางนั้นบ่เอาแบบว่าบ่เฮ็ดตามที่เราเฮ็ด
แม่นเข้าใจ แม่น
อยากได้หั้นน่ะ
อืม
นั่นแหละมันก็เลยแบบว่า50กับ50อยู่ตอนนี้ค่ะยังบ่มาหากัน
แม่น แล้วดึงมามันไวโพดแล้วเอื้อยก็อาย
เนาะ
บ่ได้พ้อโดนก็อายเดะ
บ่
เอออายเอื้อยอายเอื้อยอายเว้าตรงโลดเอื้อยอาย
<laughs>
เอื้อยอาย
แบบอย่ามาอยู่ก่อนโลดเนาะ
เฮาอายเฮาอาย
อายอยู่บ่
อายเด้
โอ้ยยังเขินอยู่เนาะ
อเว้า ห่วย
โดย
อายได้อายได้
แต่ว่า
อย่างน้อยก็เนาะเฮาลมศึกษากันไปสิโดนๆความช่วยเหลือซักกัน
แม่น มีได้หลายก็ได้จักหน่อยเนาะ
เออบ่ฮอดปีดอกคนเฮาเนาะแต่ว่าให้มันระยะไปแหน่นะสัก4-5เดือนบ
แม่น เว้าแล 2-3มื้อเนาะ <laughs>
่ บ่แลเบิ่งหม้องเดือนปลายนี่มารวมนี่ก็เดือนปลายหนึ่งนี่เนาะ
แม่นๆ
เอื้อยอยู่นี่เอื้อยอาย
บ่บางคน
<laughs> อายแฮง
บางคนก็ว่าอย่าอยู่โดนเฮ็ดหยังหั้นนะบางคนก็ว่าเออ
มันบ่แม่นว่าอยู่โดนเฮ็ดหยังเราต้องศึกษาไปก่อน
ก็เพิ่น เนาะ แม่นแหละ
นิสัยใจคอความอดทนของคนมันสิมีส่ำใด แม่นบ่
บางคนเพิ่นว่าหาเฮาย้าน
หนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมีซะเราบ่รับโทรศัพท์นี่หมู่สิเครียดเราแบบใด แม่นบ่เออเราต้องศึกษาไปก่อนอ่ะเราลองไปอีกอ่ะ2มื้อนี่ติดต่อเราบ่ได้นี่หมู่สิคิดแบบใด
<laughs> แม่น <laughs>
เออ
โดย
อ้าว
อ้าวแม่นบ่
แม่นมีคนหนึ่งที่แชตเข้ามาหาเราว่าอ้าว่าเห็นว่าเปิดใจก็นึกว่าจะได้โพแบบนี้หั้นนะ
ถูกแหละอา โอ๊ยเห็นว่าอยากได้ก็เลือกอยู่บ่
แต่เราก็ตอบไปว่า <laughs> เราก็ตอบไปว่าเราก็ต้องศึกษาเนาะดูใจกันไป
โดย
เอาเปรียบเทียบซะสำหรับเอื้อยเนาะสำหรับคนอื่นเอื้อยบ่รู้สำหรับ
ก่อน
โดย
เอื้อยนี่เอื้อยบ่ได้อยากได้เงินเขามาล้าๆทั้งชีวิตเราต้องได้อยู่นำเขาถ้าเราเอาเงินเขามาแล้ว
โดย เนาะแม่นแหละ
ข้อยมีสมมุติว่าเอ้าข้อยเห็นเจ้าในคลิปนี่ความต้องการของเจ้านี่ ข้อยสิให้เจ้านี่ข้อยซื้อดินให้เจ้านี่300,000นี่ เออ ข้อยซื้อนี่ข้อยมีแล้วนี่ข้อยซื้อนี่ เจ้าสิปิดใจเลยบ่กับข้อยนี่เอื้อยก็ยังคิดยากเพราะเราบ่ได้ลมกัน
เพราะว่าเราก็เห็นเนาะ
เราบ่ได้ลมกันและมีแต่เจ้าเห็นข้อยฝ่ายเดียวว่าข้อยต้องการแบบนี้และเจ้าสิให้ข้อยแบบนี้
อืม
และสำหรับเอื้อยนี่ให้ไปซื้อผักในตลาด
อือ
อืม
สำหรับเอื้อย และ
โอ้
เราก็ต้อง
มีแต่เจ้าไปเงินและเจ้าซื้อเอาโลดคันแบบนั้นแหละ
อืม
เพราะว่าชีวิตเราสิอยู่นำกันเด้
เพราะเราก็นั่นเนาะ โดย
เราต้องลมศึกษาแม่นอยู่เจ้ามีเงินมีทองก็บ่แม่นข้อยอยากตั๋วอยากต้มเจ้า
สูงสุดก็
เออ
5-6 เดือนเสียเนาะ
อ้าวมันก็ระยะไปแน่แหละเนาะก็
สรุปแล้วคันอันเพิ่นกะสิเอาได้เพิ่นจั่งสิเอาเงินเพิ่นได้ทุกคน
แม่นๆจั่งเอาส่ำนั้นได
โอ้ อาๆ
เออ ถือว่าความช่วยเหลือส่ำพัน
<chuckles>
2,000 4,000 5,000นี่มันเป็นปกติของลมผู้สาวเนาะผู้บ่าวลมผู้สาวว่าซั่นซะ
โดย โดย
โดย
เป็นการช่วยเหลือแบบว่าอ้าวเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
แม่น
เขาต้องมีค่านั้นค่านี้เออเป็นความปกติบ่ถือว่าเป็นการหลอกลวงได้ส่ำนี้น่ะ
แม่น
เจ้าเต็มใจให้ข้อยข้อยจั่งเอา เออ
แบบว่าไม่ได้รอดเนาะ
คันว่าสิเอาของเขาแบบว่าเป็นแสน200,000มาแบบนั้นแหละคันเอาบ่ได้เอื้อยสิบ่เอาเงินคนเด็ดขาดเอื้อยบ่เอาบ่แม่นมันบ่เป็นบาปเลยนะเป็นบาป
โดย
แม่นแหละเนาะ
โดย
เออคันเอื้อยอยากเฮ็ดแบบนั้นน่ะเอื้อยบ่ทุกข์ซ้ำอยู่แบบนี้ซ้ำ หลาย
<laughs>
แม่นบ่
คนเข้ามาแต่เอื้อยเอาบ่ได้เอื้อยก็บ่เอา
โอ
อืม้
เออ
แบบมันไหวคือเอ่ยว่าเนาะ
อ้าวมัน
ๆกะสิเอาบ่ได้แล้วแม่นบ่เอาโลดเงินเขา
บ่เอาได้เงินบ่เอา
เออ
คันส่ำเล็กส่ำน้อยเออ1,000 2,000เนี่ยมันเป็นสินน้ำใจ
เออ
ที่ว่าให้แล้วโดยที่บ่ต้องเสียดาย
ๆโดย
คือแบบเอื้อยก็เคยช่วยเหลือคนคือกันให้ไปแล้วก็คือเราบ่ต้องหวังว่าคนคนนั้นสิมาตอบแทนเราดอก
โดย
แต่มันก็มีคนคนอื่นที่ต้องตอบแทนเรา
อืม แม่นแหละเนาะ
เออคือคราวยังสาวบ่แม่นเอื้อยเป็นคนบ่มีเงินเอื้อย
อืม
มีคนอื่นให้แต่เอื้อยก็ไปช่วยเหลือคนอื่นไว้
โดย
แต่วันนี้ทุกวันนี้เอื้อยทุกข์ก็มีคนอื่นมาช่วยเหลือเอื้อยแต่คนคนที่เอื้อยช่วยเหลือเขาก็บ่ได้มาช่วยเหลือเอื้อย
แม่น
แต่ว่าคนอื่นได้คนอื่นคือทุกมื้อนี้เอื้อยเห็นเอื้อยว่าเอื้อยเห็น เออ
อืม
ก็มันเป็นเว้าแล้วก็บุญของเราที่ว่าเราก็สะสมมา
แม่น แม่นเราบ่ต้องคิดหยังหลายบ่ได้ว่าชาติหน้าและชาตินี้
โอ้ <chuckles> โอ
<laughs> นำทันโลดเนาะ
้
นำทานชาตินี้โลด
ไผที่แบบว่าเบิ่งเผินๆก็อย่าฟ้าวย้านทุกคนเด้อบ่แม่นว่าเพิ่นก็สิเอาไปเรื่อยๆหั้นน่ะ
เราบ่ต้องคิดหยังหลาย เราบ่แม่นนั่นใด
คนใดที่ว่าเพิ่นกะสิเอาได้เพิ่นจั่งสิ
เพิ่นก็จั่งเอา
เออจั่ง
เอาเงินเอาคำหั้น
เนาะ
เอาแบบนั้นเราบ่ได้นั่นนี่
นะ เออฟัง <chuckles>
เราก็พอหาได้อาชีพของเราก็มีส่ำนี้หาอยู่หากินให้เราสบายใจ
โดย
คันเราไปตั๋วไปต้มเขาแล้วว่าเราทุกข์ใจ
โดย <chuckles>
ทุกข์ใด กะเอาได้จั่งเอาเงินเขาหลวงหลายปานนั้นน่ะ
อืม
โดย
คันเราเอาบ่ได้เราบ่เอาแต่ก็ศึกษาไปเนาะนิสัยคนเรา
แม่นแหละ
โดย
เออ
อือ
ก็โอเคเนาะ
โดย
คุยกับเพิ่นก็ม่วนทุกคนเลย
จนเฮฮาเนาะจนเพลิน
แม่ ลมไปลมมา10 ปลาย
เว้าความจริงโลดแหล้ว
โดยก็มีแต่สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเนาะแต่
โดย
เมื่อบัดนี้ก็ <laughs>
<laughs> มื้อหน้ามาใหม่เนาะ
โดยคันแม่นสิว่าง
มาอยู่บ่
<chuckles>
<laughs> ก็มาจอบเอาอยู่นี่แหละ
จอบ
<laughs> จอบเอา
จอบจนเอื้อยปิดแล้วล่ะ
<laughs> จอบไป
เป็นหยังเอื้อยแหละว่าพ้อคนนั่นน่ะแหละบ่มีคนลมแล้วปิดแล้วขี้คร้าน
<laughs>
ลมละล้าแล้วเอื้อยบ่อยากลมเอื้อยก็ว่าแนวนี้แหละ
โดย โอเคเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
เจ้า
สบายด
เอื้อยแหละ
ี